ค่ะ
ซึ่งน้ำหนักของกระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ย น้อยกว่ากระเบื้องคอนกรีต
อืมค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนเนี่ยสมมติปัญหาที่เปลี่ยนคือวันนี้เป็นปัญหาเรื่องของตัวเอ่อ ตัวในเรื่องของตัวพวกจันทันพวกแปรถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะอาจจะเปลี่ยนจันทันเปลี่ยนแปรใหม่แล้วก็เปลี่ยนกระเบื้องหลังคาซึ่งถ้าน้ำหนักเบากว่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ต้องไปกระทบเกี่ยวกับโครงสร้างในส่วนที่เป็นเสาเข็มก็ได้อันที่หนึ่งอันที่สองพอที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยถ้าเราสำรวจดีๆบางทีโดยสภาพของพื้นดิน นะครับมันอาจจะสามารถรับน้ำหนักตรงนี้ได้ตั้งแต่วันแรกที่เราก่อสร้างแล้ว
อ่าค่ะ
อืม
อ่าไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวคุณกรณ์จะจ่ายเงินค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ในขณะที่เราเปลี่ยนหลังคาจากหนักเป็นเบาเนี่ยอัน
อ๋อ
ค่ะ
นี้ไม่เป็นไรแต่ถ้ากระเบื้องเป็นลอนคู่สิ
ค่ะ
แล้วไปเปลี่ยนเป็นกระเบื้องคอนกรีตไอเนี้ยดูหลายปัจจัยดูตั้งแต่เรื่องของเสาเข็มดูตั้งแต่ในส่วนของโครงสร้างบ้าน
อืม ค่ะ
ว่าสามารถรับน้ำหนักเพิ่มได้หรือเปล่าแต่วันนี้เปลี่ยนจากหนักไปเบานะครับสบายมากเลยครับ
อืม
อืมค่ะถ้า
ไม่ต้องห่วงครับ
ถ้าถ้าถ้าจะต่อเป็นสองชั้นมันก็จะต้องมีปัญหาใช่ไหมคะ
อ๋อถ้าต่อสองชั้นเนี่ยเสาเข็มแน่นอน
น่าจะต้อง
อืม
ถ้าต่อเสา
เพิ่มเสาใช่ไหมคะ
ครับถ้าต่อสองชั้นเนี่ยอันนี้ผมแนะนำว่าหา วิศวกร
ค่ะ
และสถาปนิกในการทำแบบให้ก่อน
ค่ะ
สถาปนิกเขาจะทำแบบให้วิศวกรจะใส่ในส่วนของเกี่ยวกับโครงสร้างให้
ค่ะ
นะครับแต่เราก็บอกเขาว่าเนื่องจากเรามีบ้านเก่าเนี่ยมันมีสองอย่างหนึ่งไม่รื้อบ้านเก่าออกก็ได้
ค่ะ
เราสามารถสร้างบ้านหลังใหม่คล่อมบ้านหลังเก่า ลงเสาเข็มอะไรคล่อมบ้านหลังเก่าเสร็จก่อนนะครับแล้วเราค่อยรื้อหลังคาออกเราก็เท่ากับเราทำชั้นสองก่อนพอเราได้หลังคาชั้นสองเสร็จปุ๊บนะครับเรารื้อหลังคาชั้นหนึ่งออกแล้วเราก็ทำชั้นสองเพราะเนี่ยมันจะเป็นบ้านเหมือนสองหลังอยู่ในหลังเดียว
อ๋อ
อันนี้ทำได้
อ๋อทำค่อมไปใช่ไหมคะทำนองนี้ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับแนะนำว่าทำคล่อมแล้วมันสามารถทำจากสองหลังอ่ะเป็นหลังเดียวกันได้
อ๋อ อืม
นะครับ
อืม
อืมอืมอืม
เพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ไปไปทำกับหลังหลังเดิมนะครับไปลงในส่วนของบ้านหลังเดิมเนี่ยผนังเป็นเป็นไม้โครงสร้างเป็นไม้หรือคอนกรีตครับ
คอนคอนกรีต
ถ้าโครงสร้างเป็นคอนกรีตตอนที่ทำใหม่ถ้าลงเสาเข็มนะครับ แน่ๆคือพื้นชั้นหนึ่งเนี่ยต้องทุบออกหมด
ค่ะ
แล้วทำในส่วนของเสาเข็มเพื่อรับนะครับอันเนี้ย
ทำของตัวมันหรือว่าทำตะหากคะ
อะไรนะครับ
ทำทำต่อจากตัวของมันหรือว่าทำนอก
จริงๆทำได้ทั้งสองอย่างนะครับจะทำนอกเพื่อหุ้มบ้านหลังเก่าแล้วเป็นสองชั้นก็ได้หรือจะทำที่หลังเก่าก็ได้แต่ทั้งหมดนี้ในการที่บอกว่าทำได้นะครับ รายละเอียดในการคำนวณเนี่ยต้องให้สถาปนิก
อืม
ทำรายละเอียดแบบบ้านให้และให้วิศวกร คำนวณเรื่องของโครงสร้าง ทั้งบ้านเก่าและบ้านใหม่แล้วถึงจะใส่ในรายละเอียดของเสาเข็มเพราะว่าวิศวกรจะต้องคำนวณในส่วนของน้ำหนักบ้าน
อืม
เรื่องของการใช้วัสดุนั่นหมายถึงว่าวันนี้คุณกรณ์ต้องคิดก่อนว่าหนึ่งผนังจะเป็นอะไรนะครับผนังชั้นสองจะใช้วัสดุอะไรนะครับพื้นจะเป็นหล่อในที่หรือเป็นพื้นสำเร็จรูป
อืม
หลังคา
ค่ะ
จะเป็นหลังคาแบบไหนโครงหลังคาจะเป็นเหล็กหรือเป็นพวกกาวไนท์กระเบื้องหลังคาจะเป็นกระเบื้องหลังคาคอนกรีตหรือจะเป็นกระเบื้องหลังคาลอนคู่ อ่าอันนี้จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ต้องคุยกับสถาปนิกเพื่อออกแบบบ้านให้
ค่ะ
แล้ววิศวกรก็จะใส่รายละเอียดในเรื่องของโครงสร้างให้ครับ
อืม
แบบนี้ดีกว่า อันนี้อยากคำนวณเองนะครับ
น่าจะ
ได้ค่ะ
ป้องกันไว้ก่อน
ครับ ใช่ที่ขอนแก่นมีนะครับ
ได้ค่ะ
ที่ขอนแก่นลองดูที่ขอนแก่นเขาจะมี
ที่ตรงไหนคะ
ที่ขอนแก่นเนี่ยลองเอ่อลองดูเข้าไปที่ถ้าไปง่ายสุดเลยเนี่ยนะครับ ไปที่โยธาเขต หรือไปที่โยธาอำเภอ
อืม
หรือโยธาจังหวัด
ค่ะ
อันนี้อยู่อำเภออะไรครับ
เมืองค่ะ
อำเภออำเภอเมืองไปที่โยธาจังหวัดเลย
ค่ะ
โยธาจังหวัดจะสามารถให้คำแนะนำแล้วก็อาจจะแนะนำสถาปนิกในการเขียนแบบให้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ จริงๆ แบบนี้เนี่ยมีคนมีคนทำเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าต้องคำนวณในเรื่องของโครงสร้างวิศวกรรมให้ดีนะครับ
ค่ะ ปุ๊กถามเผื่อนิดนึงค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดในโครงสร้างที่เป็นบ้านเก่าเป็นไม้เนี่ย
ครับ
จะต่อเติมขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
ทีนี้ก็ทำได้ด้วยเหมือนกันโดยการที่ใส่เสาคอนกรีตเข้าไปเพิ่ม
ครับ ครับ
ก็ได้ใช่ไหมคะ
ถ้าเมื่อไหร่ต้องใส่เสาคอนกรีตเนี่ยต้องคำนวณในเชิงวิศวกรรมก่อน
ค่ะ อืม
แต่บางครั้งเนี่ยบางทีเราสามารถที่จะทำเป็นชั้นสองได้ ทั้งๆที่เป็นบ้านไม้ โดยใช้วัสดุที่อยู่ชั้นสองเนี่ยเป็นวัสดุเบา
ค่ะ ค่ะ
คำวัสดุเบา เช่น การใช้ไม้เนี่ยเราใช้ไม้สังเคราะห์
ค่ะ
พวกฝาผนังพวกนี้เราก็ใช้พวกแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์
ค่ะ
เพราะเนี่ยวัสดุพวกนี้มันจะเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา
ค่ะ
มันสามารถที่จะต่อขึ้นไปเป็นชั้นสองได้
อืม
หลังคาเราก็จะใช้หลังคาที่เป็นกระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์
ค่ะ
เพื่อให้น้ำหนักเบาหรือ
ซึ่งน้ำหนักเบากว่า
บางคนอาจจะใช้ประเภทเมทัลชีต
อ๋อ
แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยเวลาทำงานพวกนี้เนี่ยการใช้งานเนี่ยมันจะต้องมีหลาย ๆ ปัจจัยเข้ามาในการเกี่ยวข้องเรื่องวัสดุเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยต้องต้องดูละเอียด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สามารถทำแบบนี้ได้นะครับก็ทุกปัญหาเรื่องบ้านเรามีคำตอบให้นะครับ
อืม ค่ะ
โทรเข้ามาพูดคุยกันที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แต่ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วกลับมาช่วงสุดท้ายกับช่วงสารพันปัญหาบ้านครับ
ค่ะ
Movie Home Video ขอเสนอสุดยอดภาพยนตร์จีนประวัติศาสตร์ ขงจื้อ บรมครู นักคิด นักวิชาการ และนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้รอบรู้ที่โด่งดังไปทั่วหล้า ผู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ผู้เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์ จนได้รับการแต่งตั้งเป็นเสนาบดีในแคว้นลู และได้เขียนตำราซุนชิว เพื่อเผยแพร่ให้ความรู้ต่อชนรุ่นหลังต่อไป ขงจื้อ ขงจื้อจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ วี ซี ดี
ชาวจีนรู้จักและยึดมั่นในเรื่องของฮกลกซิ่วมานานแล้ว และด้วยความเคารพนับถือฮกลกซิ่วเป็นเทพสามองค์ ซึ่งเชื่อกันว่าเทพสามองค์นี้จะประสิทธิ์ประสาทความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์และความยั่งยืน จึงมีการเชิญเทพทั้งสามมาไว้บูชา โดยจัดไว้ในที่สูงและมองเห็นได้ชัดเจนเมื่อเดินเข้าบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ปกป้องคนในบ้านและเสริมสร้างบารมีสำหรับผู้ที่สนใจสั่งซื้อในวันนี้ ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษ รับองค์เทพเจ้าฮกลกซิ่วสีทองไว้บูชาทันที สนใจติดต่อขอซื้อภาพยนตร์ชุดฮกลกซิ่วเทพแห่งโชคลาภอำนาจวาสนาได้แล้ววันนี้ ในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ติดต่อสอบถามได้ที่
ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เจ็ด
ครับกลับมาช่วงสุดท้ายกับช่วงสารพันปัญหาบ้านนะครับก็ช่วงนี้แหละก็ยังเป็นอีกช่วงหนึ่งที่เราจะพูดคุยกันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ติดตามชมก็โทรเข้ามาได้ที่
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด ถึง แปด นะครับหรือจะฝากคำถามทาง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ก็ สี่ สอง หนึ่ง เก้า เก้า ห้า ห้า นะครับแหมเหมือนวันก่อนที่โทรส่งมาตอนสามทุ่มพอดีก็เลยตอบไม่ทันนะครับวันนี้ถ้าเกิดท่านจะส่งมาก็ส่งมาก่อนได้นะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของเกี่ยวกับคำถามต่างๆเนี่ยนอกจากท่านโทรเข้ามาแล้วเนี่ยท่านก็ยังไปฝากคำถามในเว็บไซต์ของรายการหรือว่าเว็บไซต์ของผมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กูไก ดอท เน็ต
ค่ะ
และแฟนเพจนะครับกดไลค์กันที่แฟนเพจนะครับพอเข้าไปในเว็บไซต์ กูไก ดอท เน็ต เนี่ย
ค่ะ
หน้าหลักเนี่ยก็จะมีจุดให้ท่านกดไลค์ได้ด้วย
อืม
หรือจะเข้าไปโดยตรงที่
หน้าเฟซบุ๊กก็ได้
Facebook ก็ได้ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูไกรู้
ค่ะ
G O O G A I R U กูไกรู้นะครับก็ทุกช่องทางที่จะพูดคุยกันในรายการเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของบ้านน่าอยู่เพราะฉะนั้นท่านที่ติดตามพูดคุยกันก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้ในรายการได้นะครับอ่าซึ่งวันนี้ทางปุ๊กเองก็ยังมีคำถามมากมายก่ายกองเลยอืม
ค่ะ ค่ะ มี เยอะค่ะ
ครับ ไม่ได้ถาม
อ้อมีสายเข้ามาแล้ว
ครับ อืมครับผม
งั้นตอบคำถามก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณอะไรครับ
ชัยครับ
คุณชัยนะครับผม
ค่ะ
ครับเอออยากจะสอบถามเรื่องหลังคาถ้า ซี แพ็ค กับ
ครับ
Metal Sheet แล้วก็ฉีดโฟมด้านบนเนี่ยอันไหนจะดีกว่าครับ
หลังคา ซี แพ็ค แล้วก็หลังคา Metal Sheet แล้วก็ฉีดโฟมด้านบนคำว่าดีกว่าเนี่ยอยากให้บอกในมุมไหน
บน มุมว่าความทนทานแล้วก็ความร่มเย็น
ครับ
อืม
อ่าอันอันเอาเอาอันแรกก่อนความทนทานความทนทานนะครับอายุ
ค่ะ
ครับ
การใช้งานไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องคอนกรีตหรือว่า ซี แพ็ค นะครับหรือจะเป็นวัสดุประเภทเมทัลชีทเนี่ยนะครับอายุอยู่ทนนานพอๆกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้คืออายุของของของความคงทนนะครับอยู่พอๆกัน
ประมาณกี่ปีคะอาจารย์ไก่
จริงๆถามว่าพวกนี้ก็อยู่เป็น สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีขึ้น
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าความเสียหายส่วนใหญ่จะเกิดจากเวลาเราขึ้นไปทำอะไรข้างบน
ค่ะ
มันถึงจะเกิดความเสียหายตรงนั้นได้
ค่ะ
อันนี้คือความทนทาน
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของความร่มเย็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานอย่างนี้ถ้าเป็นกระเบื้อง คอนกรีตหรือว่าตัว
ค่ะ
ซี แพ็ค เนี่ยนะครับ เวลาเรามุงแล้วเนี่ยการลดความร้อนได้ดีเนี่ยคือการที่เราติดตั้งในส่วนของฉนวนกันความร้อนบนฝ้าเพิ่มนะครับ
อืม
อันนี้คือตัวช่วยลดเรื่องของความร้อนเข้ามาในตัวบ้าน
ค่ะ
ข้อดีของมันอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเสียงถ้าเป็นกระเบื้องคอนกรีตเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยเสียงมันจะน้อย
ค่ะ ค่ะ
อ่าความดังเราจะไม่รำคาญ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นในส่วนของเมทัลชีต
ค่ะ
สิ่งที่ได้คือน้ำหนักเบา
อืม
เวลาเราเจอแดดตอนกลางวันเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนร้อนแต่การระบายความร้อนหลังจากที่แดดล่มลมตก
ค่ะ ค่ะ เร็วกว่า
ไอเนี้ยจะเร็ว
ค่ะ
นะครับข้อหนึ่งแล้วส่วนขณะเดียวกันนี่นะครับถ้าเรามีฝ้า
ค่ะ
บนฝ้าสามารถวางในส่วนของฉนวนกันความร้อนได้เพราะเนี้ยการลดความร้อนลงมาในบ้านก็จะใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องเสียง
อืม
ไอเนี้ยต้องยอมรับว่าถ้าเป็นเมทัลชีทเนี่ย
ค่ะ
เสียงมันจะดังกว่า
ค่ะ
แต่จะลดเรื่องเสียงลงได้บางส่วนโดยการที่เราใช้เมทัลชีทที่มีเป็น พี ยู โฟม ที่มันติดสำเร็จรูปมาจากโรงงาน
อยู่ อยู่แล้ว ค่ะ
ด้านใต้
ค่ะ
การติดแผ่นโฟมด้านใต้นะครับมันจะมีชนิดบางกับชนิดหนาให้เลือกชนิดหนาจะช่วยลดเรื่องเสียงได้ดีกว่าครับ
หนานี่คือหนาประมาณกี่มิลคะเซนหนึ่ง
หนาประมาณเซนหนึ่ง อ่าประมาณเซนหนึ่งมันจะมีชนิดบางประมาณสักสองมิล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
พอดีปุ๊บเจอ
เออ
ประมาณนี้ครับคุณชัย
อีก
เออคือมันเดี๋ยวนี้มันเขามีฉีดด้านบนด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ฉีดด้านบนหลังคาฉีดหนาประมาณนิ้วหนึ่ง
ครับ
เหนือเมทัลชีตเลย
คำว่าฉีดบนหลังคาเนี่ยคือฉีดฉีดบนหลังคาแต่อยู่ด้านใต้เมทัลชีทถูกไหมครับ
ก็เลย หุ้ม บนเลยครับบนเมทัลชีตเลย
อ๋อ
ใช
คือถ้าไปไปบ่นเมทัลชีทนะครับคือไปฉีดโฟมไว้บนเมทัลชีทเนี่ยเอ่อจริงๆถ้าพูดตามหลักจริงความคงทนจะไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะวัสดุพวกนั้นหลังคาเมทัลชีทคือเราทำไว้สำหรับรับแดดรับฝนข้างบนแต่การฉีดด้านใต้
ค่ะ
จะได้ความอายุคงทนดีกว่าแต่โฟมที่ไปวางข้างบนเนี่ยเปลี่ยนจากการฉีดนะครับใช้เป็น
ค่ะ
อี พี เอส โฟม
อี พี เอส Foam
แล้วยึดให้ดีด้านบนและวางด้านบนอันนี้แหละลดความร้อนดีกว่าใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าถ้าเรายึดไม่ดีมันมีโอกาสปลิว
ค่ะ
นะครับแต่โฟมที่ฉีดที่ฉีดลงไปนะครับเขาอาจจะมีวิธีการฉีดอย่างที่คุณชัยบอกด้านบนนะครับแต่โฟมประเภทนั้นการลดความร้อนเนี่ยสู้
ค่ะ
อี พี เอส โฟม
ค่ะ
ไม่ได้คือสู้ได้แต่ว่าได้น้อยกว่า
ที่คุณชายหมายถึงนี่เป็นวัสดุคล้ายๆเอ่อสีหรือเปล่าคะที่
ครับ ครับ
ไม่ใช่ครับเป็นโฟมฉีดเลยเขาจะฉีดหนาประมาณหนึ่งนิ้วเสร็จแล้ว
ปุ๊กเจอมาเป็นลักษณะ อ๋อ
ครับ
สีของเขามีปรับเปลี่ยนตามอุณหภูมิได้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ลองใช้ดูได้ครับถ้าถ้าไปเจอแบบนั้นนะครับแต่ว่าการลดความร้อนจะได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้อาจจะตอบไม่ได้
เพราะ
ค่ะ
เพราะว่าการลดความร้อนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลดความร้อนที่ดีเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งเขาเรียกว่า
ค่ะ
อี พี เอส โฟม
ค่ะ
นะครับอันนั้นจะลดความร้อนได้เยอะเพราะว่าโฟมนึกถึงภาพถึงว่าตู้เย็นนะครับหรือว่ากระติกน้ำแข็งอันนี้คือโฟมพวกนี้ที่มันไปอยู่ข้างในนะครับ
ค่ะ ปุ๊กมีเจอ
ครับ
อีกลักษณะหนึ่งที่เรียกว่า
เออที่ผมเห็นที่เขาโฆษณานะครับโฟม
ค่ะ
ครับ
เนื้อโฟมจะเป็นเหมือนกับพลาสติกใสบีบ
<chuckles>
ครับ
หยุ่นๆน่ะ
โฟม
ลักษณะเป็นแบบนั้น
ครับ
พลาสติกใส
เหมือนคล้ายๆกับพลาสติกที่ใสพอบีบปุ๊บมันก็จะหยดย่นเข้าหากันแต่แล้วพอปล่อยมันก็คืนตัว
คือพอฉีดแล้วเปลี่ยนสี ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ดูเหมือนว่าพวกแพ็กเกจจิ้งใหม่ๆมันจะมีโฟมชนิดนี้เข้ามาใช้อยู่
ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะทนขนาดไหนเพราะเขาโฆษณาว่าประมาณสิบห้าปี
ค่ะ
ก็จริงถามว่าเขาเขากล้าโฆษณาว่าสิบห้าปีก็เป็นวัสดุ
อืม
ครับ
ที่สามารถอยู่ได้นะครับ
อืม
ก็
ก็สามารถอยู่ได้อาจจะมากกว่าสิบห้าปีด้วยซ้ำไปขึ้นอยู่กับการฉีด
ค่ะ
พวกนี้นะครับต้องยอมรับว่าบางทีเขาบอกว่าสิบห้าปีจริงถ้าเราฉีดถูกต้องแล้วตามขั้นตอนของเขาถูกต้องนะครับผมเชื่อว่าอยู่ได้มากกว่าสิบห้าปีแต่ส่วนใหญ่เวลาทำงานถ้าประสบการณ์ในการมาบางทีเราเราฉีดเราอาจจะหาคนมาฉีดเองหรือฉีดเองแล้วไม่ถูกต้องนะครับ
อืม ค่ะ
ไอเนี้ยอาจจะมีส่วนทำให้อายุงานไม่ถึงสิบห้าปีอันนี้ต้องต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้แต่ถ้าทำถูกต้องตามขั้นตอนเนี่ยอันนี้เป็นไปได้ครับ
ต้องให้ช่าง ต้องให้ช่างชำนาญการติดตั้ง
ใช่ใช่ครับครับ
ค่ะ
โอ
ผม
ค่ะ
โอเคครับ
นะครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผมอ่าอันนี้ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านไปเจอมาก็ลองใช้ได้นะครับก็หลายๆหลายๆส่วนเนี่ยเราอาจจะประยุกต์ใช้กับในสิ่งที่ท่านเจอได้นะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับอ่าลองไปรับอีกสายหนึ่งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับเอ่อจะปรึกษาเรื่อง
คุณอะไรครับผม
ไพบูลย์ครับ
ครับคุณไพบูลย์ครับผม
ครับ คือบ้านผมเป็นบ้านเป็นบ้านในสองชั้นนะนะฮะบ้านปูนนะครับ
ครับ
ทีนี้ไอ้โครงสร้างข้างล่างเนี่ยผมที่ผมดูที่พิธีเขาเทคานเนี่ย
ครับ
มันเป็นสนิมเหล็กเหล็กมันเป็นสนิมเนี่ย
ครับ
ตอนตอนที่เขาเทปูตอนที่เขาเทเนี่ยปูนมันมันไม่มันไม่มันปิดไม่หมดอ่ะ
ครับ
นี่ผมก็กลัวว่ามันจะเป็นสนิมมันจะลามไปเรื่อยหรือเปล่ามันทำให้โครงสร้างเสียไหมกลัวบ้านจะทรุดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จะแก้ไขยังไงครับมีวิธียังไงเงี้ย
ตอนนี้หมายถึงว่าตัวคานเนี่ยเพิ่งเทเสร็จหรือว่าเทเสร็จไปนานแค่ไหนแล้วครับ
เสร็จนานนะครับนี่นี่บ้านนี้อยู่มาประมาณสามสี่ปีแล้วครับ
อ๋ออยู่อยู่มาแล้วประมาณ
อืม
สามสี่ ปี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นคานชั้นหนึ่งหรือชั้นสองครับ
เป็นคานชั้นชั้นล่าง
เป็นคานชั้นหนึ่ง
ชั้น
หรือว่าเป็นคานคอดิน
คานชั้นล่างอยู่ คือมันเป็นอยู่คันน่าจะเป็นคันโคดินมั้งครับเขาอยู่มันอยู่ใต้ถุนนะครับ
อ๋ออยู่ใต้ถุนแสดงว่าเป็นบ้านยกสูงยกยกสูงจากพื้นดินหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ยกสูงจากพื้นดินประมาณ กี่เซนได้ครับ
ยกสูงขึ้นมาประมาณสักสองเมตรนะครับ
อ๋อสูงพอสมควร
อืมสูงค่ะ
แต่แต่เขาไม่ได้ยกไม่ได้ยกขึ้นมานะครับขุดขุดเป็นหลุมลงไปนะครับขุดเป็นหลุม
เอาคุณไปหลุมอยู่ข้างในอ่าทั้งนั้นตอนนี้ปัญหาที่ที่คุณไพบูลย์เจอก็คือว่าคานชั้นหนึ่งนี่แหละนะครับตอนที่เขาเทซึ่งตอนนี้ปูนมันมีกระเทาะออกมาแล้วเห็นเหล็กข้างในถูกไหมครับ
ครับ ครับ เขาเขาเทไม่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 มิดนะฮะมันเป็นคล้ายๆ
คือเทไม่เต็ม
ครับเทไม่เต็มนะครับ
ตั้งแต่ตอนเห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอครับ
เห็นแต่ตอนแรกเลยฮะ
ครับแล้วก็ปล่อยไว้ยังไม่ได้แก้
ครับคือคือตอนเรามาซื้อบ้านเราเราเราไม่รู้ไงเพิ่งเขาลงดูทีหลัง
ครับ ครับ
ครับ
อ่าถ้างั้นอย่างนี้ลองสำรวจอย่างนี้เนื่องจากเวลาใกล้หมดลองสำรวจว่าเหล็กที่เป็นสนิมนะครับ เป็นสนิมแดงหรือเป็นสนิมขุม
ครับ
ค่ะ
สนิมสีออกแดงอะฮะ
อ่าถ้าสนิมแดงนะครับ แค่เช็ดแล้วใช้ปูนซ่อมโครงสร้างนะครับ
ครับ
วิธีการก็คือว่าหนึ่งเช็ดสนิมก่อนนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาประสานคอนกรีต
ค่ะ
ในการทาไปบนพื้นเดิมทีนี้วิธีการทาบนพื้นเดิมเนี่ยในส่วนของดูในส่วนของคานนะครับอาจจะเซาะปูนจากที่มันล่อนอยู่บางส่วนหรือว่าเทไม่เต็มนะครับไปถึงปูนที่แข็งแรงเล็กน้อย
ครับ ครับ อ่ะ
แล้วทำความสะอาดแล้วก็ทาด้วยน้ำยาประสานคอนกรีตแล้วฉาบซ่อมด้วยปูนซ่อมโครงสร้าง
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ให้ฉาบซ่อมด้วยปูนซ่อมอย่าใช้ปูนผสมทรายธรรมดานะครับ ให้ใช้ปูนซ่อมโครงสร้าง
อ๋อเป็น ปูนซ่อมโครงสร้าง
ใช่ครับ ถ้าพื้นที่ไม่ใหญ่นะครับแต่ถ้าพื้นที่ใหญ่อาจจะต้องเข้าแบบ
ค่ะ
แล้วก็เทด้วยนอนชิงเกลาถ้าทำงานด้านใต้ได้
อืม
แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องใช้ปูนซ่อมโครงสร้างเป็นตัวช่วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
โทษนะไอ้
ครับ
สนิมเนี่ยจะเราจะออกไงมีน้ำยาทาหรือไงฮะสนิม
อะไรนะครับ
สนิมนี่เราจะ ทำยังไงครับ
สนิมสนิมอย่างนี้ครับเมื่อกี้ผมถามว่าเป็นสนิมแดงหรือสนิมขุมคำว่าสนิมแดงเนี่ยสนิมแดงมันจะออกเป็นสีแดงๆถ้าเราผ้าเช็ดก็จะมีเป็นสีแดงๆติดผ้ามา
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสนิมขุมนั่นหมายถึงว่าบนเหล็กเนี่ยครับมีสนิมแตกเป็นเกล็ดๆนะครับ
อืม
อืมครับครับ
แตกเป็นเกล็ดแล้วเราไปสะกิดปุ๊บนะครับเหมือนกับเกล็ดปลาเลย ที่มันจะหลุดออกมาเป็นแผ่นๆ
อ๋อยังยัง ยังยังยังแดงแดงอยู่ครับ
ไอเนี้ย อ่าถ้าเป็นสนิมแดงอย่างนี้สบายใจได้
ค่ะ
นะครับยังสามารถใช้งานเหมือนเดิมได้อยู่นะครับถ้าเป็นสนิมแดงก็ทำอย่างบอกคือเซาะปูนออกเพิ่ม
ค่ะ
แล้วก็ทาน้ำยาประสานคอนกรีตแล้วก็ฉาบซ่อมด้วยปูนซ่อมโครงสร้าง
อย่างนี้ต้อง
ต้องโทษครับ
นะครับ
ต้องใช้พวก
ต้องขัดต้องขัดสนิมก่อนไหมฮะ
อะไรนะครับ
ต้องขัดสนิมก่อนไหมครับสนิมเนี่ยต้องขัดก่อนไหมฮะ
เช็ดเช็ดให้เช็ดสนิมไม่ต้องถึงกับขัดครับเช็ดสนิม
เช็ด เช็ดนะฮะ
เช็ดคำว่าเช็ดคือเอาผ้าเช็ดนะครับ
ครับ
ไม่ต้องไปขัดครับ
ถ้าเช็ดมันก็ไม่หมดนะครับมันก็มันยังแดงอยู่ครับมันมันมันต้องให้ขาวเลยไหม
ไม่เป็นไรครับ การการที่เหล็กมีสนิมอยู่บางส่วนเราเทคอนกรีตไปนะครับคอนกรีตสามารถหุ้มเหล็กที่เป็นสนิมได้ครับไม่ต้องกังวลครับถ้าไม่ใช่สนิมขุมนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ ครับครับ
โอเคได้ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสายสุดท้ายพอดี
ค่ะ
นะครับก็คงเป็นสายสุดท้ายที่เราคุยกันนะครับเสาร์หน้านะครับสองทุ่มถึงสามทุ่มก็จะเป็นเสาร์สุดท้ายที่เราจะจัดรายการบ้านน่าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ติดตามก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้ในเสาร์หน้าเดี๋ยวจะพยายามเชิญชวนอาจารย์สำเริงและคุณสุวิชามาแล้วก็น้องปุ๊กก็จะมาด้วยในวัน
ค่ะ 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 ค่ะ
เสาร์หน้าที่เราพูดคุยกันนะครับแต่สำหรับวันนี้เวลาเราหมดแล้วนะครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้ากับผมสัญชัย
ค่ะ รวดเร็วมาก
ขนานแล้วก็น้องปุ๊กในการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบ้านพรุ่งนี้เจอกันทาง
ค่ะ
Nation Channel บ่ายโมงครึ่งครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ